ถนนนี้คอนกรีต งบเข้ามาสามร้อยเมตรครับ ขึ้นบ้าน บ้านเขา บ้านข้างบนมีสองหลัง เดี๋ยวงบสามร้อย สามร้อยเมตรครับทำนี่ยาวไปนู่นนะครับผม ก็ยังโอเคครับผมงบเข้ามาแค่นี้ ตรงปีหน้าโน่นนะครับ อันนี้ งบในตำบล นาแก้วครับผม ยาวไปนู่นเลยครับ ประมาณสามร้อยเมตรครับ คือ มันก็โอเคครับ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นโอ้เป็นโคลนเป็นอะไร อันตรายครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม